ถาม ความแตกต่าง ในการสัมผัสอารมณ์จิตของพระอริยะ พระโพธิสัตว์ พระเยซู พระพุทธเจ้า มีความแตกต่างของการสัมผัสกันอย่างไร ตอบ มีความแตกต่างกันแน่นอน มีความละเอียดประณีตและมีความอลังการความใหญ่ ที่ต่างกันแน่นอน เด็ดขาดเลยนะครับ ยกตัวอย่างอย่างนี้แล้วกัน เทวดาธรรมดาที่เป็นภูมิต่ำๆเนี่ย เขายังคล้องอยู่ในกามาวจรภูมิโอ อีกเขาก็ยังเหมือนเราเนี่ยแหละ ลุกเทวาลุกเทวีตามต้นไม้ เทวดาสถิตศาลเทวดาสถิต ที่มารักษาพระธาตุมารักษาวัดเนี่ย ไม่ได้สูงอะไรนะ แต่ส่วนใหญ่ก็ถูกทำโทษ หรือมีหน้าที่อยู่ตรงนั้นตามรอบอาจจะร้อยปีมนุษย์สองร้อยปีมนุษย์นะครับแล้วก็เปลี่ยนขึ้นไป เปลี่ยนขึ้นไปข้างบนหรือว่าไปตามกรรมตามบาปเมื่อมันหมดบุญจากการเป็นเทวดา ความที่เขายังติดข้องอยู่ในกามของเทวดาชั้นต้นเนี่ย เขาก็จะมาให้เราสัมผัสได้เหมือนเราเป็นมนุษย์คุยกับมนุษย์นี่แหละ มนุษย์คุยกับมนุษย์เป็นยังไงก็จะพอรู้สึกได้ถึงอย่างนั้น นะครับ ความสว่างในตัวเขาก็จะไม่มาก ทีนี้พอเทวดาขั้นสูงขึ้นไป ตั้งแต่ดาวดึงส์ขึ้นไปหรือว่าจตุงที่เป็นอากาศเทวดา พอเขาสูงขึ้นไปเนี่ย เขาเริ่มมีความสว่างขึ้นเริ่มมีหิริโอตตัปปะมีศีลที่มั่นคงมากขึ้นนะครับ มีจาคะที่มีการให้ทานที่มาก ความยิ้มแย้มแจ่มใสความเบิกบานความสดใสของเทวดากลุ่มพวกนี้เนี่ยจะมีมาก แสงของเขาก็จะมาก ขึ้นมาเป็นพรหมที่มาสัมผัส ถ้าเรามาให้เห็นในสมาธินะ พวกนี้จะมาในกายของผู้ชาย ไม่เป็นหญิงไม่เป็นชายเพราะผมไม่ยุ่งกับกามไม่มีเพศ มีเพศเดียวก็คือรูปร่างคล้ายผู้ชาย ไม่ได้มีสีหน้าอะไรนะสีหน้านั้นเป็นคติความเชื่อนะครับ คติความเชื่อฮินดูเขา ตัวของพรหมนี้จะมีแสงสว่างมาก กระแสที่พรหมส่งออกมาให้เราสัมผัสจะเป็นกระแส หอมหวานเป็นกระแสเมตตาประหนึ่งเหมือนคนยิ้มให้เราตลอด ถ้าเป็นพรหมชั้นต้นจะเหมือนเหมือนเขามายิ้มให้เรานะยิ้มให้เราตลอด ยิ้มน้อยๆนะครับ เป็นอารมณ์อย่างนั้นแต่พอเป็นพรหมชั้นสูงขึ้นไปกลุ่มพลที่จะจ่อสุทธาวาส กลุ่มพวกนี้ถ้ามาเนี่ยปั้งเนี่ยจะมีอารมณ์อุเบกขา คืออุเบกขาเขาจะชัดมาก เขาจะเป็น เป็นภาวะของความมีอุเบกขากับทุกสิ่งเลยนะครับ เนี่ยคือระดับแล้วก็มีแสงมากกว่าเราเทวดาเหล่านั้น มาด้วยเพศรูปลักษณ์เดียว ก็คือความเป็นชาย นะครับไม่เป็นหญิงไม่เป็นชายแต่รูปร่างออกมาเป็นชายนั่นแหละ อาจจะสัมผัสได้ถึงพรหมวิหารของเขาได้ค่อนข้างมาก นี่ในสมาธินะ ทีนี้พระอริยบุคคลพระอริยบุคคลก็ ถ้าเป็นพระอริยบุคคลในภูมิมนุษย์เนี่ยถ้ายังเป็นพระโสอยู่เนี่ยพระโสดาอยู่ เวลาสัมผัสท่านก็จะ รู้สึกว่าท่านก็ยังมีความกลัว นะครับ มีความห่วงในลูกหลานในครอบครัวในทรัพย์สิน นะ แล้วก็ แต่รู้สึกถึงความว่าท่านเป็นผู้มีความบริสุทธิ์ด้วยศีลและมีความศรัทธาในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นะมากกว่าเรา คือมั่นคงมากเหมือนกับคนธรรมดาที่มีความซื่อตรงมากพระโสดาจะมีความซื่อตรงพระสกิทาก็มีกิเลสเบาบางขึ้นและมีความซื่อตรง พระอนาคาเนี่ยท่านจะไม่ยุ่งกับกามราคะ กระแสจิตของท่านจะเป็นกระแสจิตเหมือนพรหมเลย นะครับถ้าเป็น เป็นมนุษย์ธรรมดาเนี่ยนะนะครับที่ยังไม่ตายเนี่ยจะเป็นอย่างนั้น กระแสจิตเหมือนพรหม แล้วก็ ท่านไม่มีความอยากได้ในทรัพย์สินอะไรต่างๆมากมาย แล้วก็ไม่ข้องเกี่ยวกับเรื่องเพศแล้ว ความโกรธความขัดเคืองต่างๆท่านก็หมดนะครับ เป็นความรู้สึก ที่ไม่ได้ยินว่าพระอนาคาที่ที่ได้อยู่ด้วยท่านโกรธใครท่านว่าใครนะ กระแสจะเป็นกระแสเย็นๆคล้ายๆผมผมที่ผ่านมาในตัวของมนุษย์ซึ่งก็แยกยากนะครับแยกยาก ส่วนพระอรหันต์นั้นจะเป็นกระแสที่ ที่โล่งว่างสบายสว่าง เป็นกระแสของการไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่ติดแม้กระทั่งในตัวของสมาบัติใดๆท่านเป็นกระแสที่มันดีงามมาก ทั้งหมดที่ผมพูดให้ฟังเนี่ย เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะ ขอให้เราใช้วิจารณญาณในส่วนนี้ด้วยนะครับ ซึ่ง ผมอาจจะเห็นผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่พูดมาผิดทั้งหมดก็ได้ หรือผมอาจจะถูก ก็ได้ตั้งแต่ถูกบางส่วนถูกโดยส่วนมากไปจนกระทั่งถูกทั้งหมดก็ได้ เพราะสิ่งนี้เนี่ยมันไม่สามารถใช้ เทอร์โมมิเตอร์ไปวัดเหมือนวัดไข้ได้ใช้ บี พี ไปบีบวัดเหมือนวัดความดันได้นะ มันวัดด้วยสิ่งที่เป็นอย่างนั้นไม่ได้มันจะต้องใช้จิตวัดจิต ซึ่งเมื่อเราต้องใช้จิตวัดจิตเนี่ยโอ้มันมี มีกฎอยู่อย่างหนึ่งว่า เราจะต้องมีจิตเสมอท่าน เราถึงจะรู้ว่าท่านกับเราเนี่ย พอๆกัน เสมอก็ยังไม่พอนะบางทีพระอริยบุคคลที่ไม่ได้สมาธิ คือพระสุขวิโปไม่ได้สมาธิท่านก็ดู คุณธรรมของคนที่มาปรากฏข้างหน้าไม่ออก เพราะท่านไม่เห็นแสงเขา ไม่เห็นแสงสว่างจากตัวของเขาจากข้างในของเขามันดูไม่ออกเลย ต้องสนทนากันก่อนนะครับและต้องอยู่ร่วมกันเป็นระยะเวลานานๆก่อน พระสุขวิปัสสโกนั้นถึงจะพอเข้าใจผู้ที่อยู่ข้างหน้าว่ามีคุณธรรม เท่าเราหรือว่า มากกว่าเราดูว่ามีมากกว่าเราได้ไหมได้เหมือนประหนึ่งเราอยู่ที่ต่ำแล้วเรามองขึ้นที่สูงเราจะเห็นคนที่อยู่ที่สูง อย่างนั้นเลยก็ได้นะครับ และถ้าหากว่าเราอยู่ที่สูงกว่า เราอยู่ที่สูงกว่า เราจะมองลงเห็นคนที่อยู่ต่ำกว่าทั้งหมดเลยอย่างเช่นเราเป็นพระอรหันต์นะและได้อภิญญาด้วยเนี่ยได้ปฏิสัมภิทาด้วยเนี่ยเราจะรู้เนี่ยว่า คนนี้เป็นอนาคามีบุคคลว่าเขายังน้อยกว่าเรายังติดตรงไหน คนนี้เป็นเพียงแค่พระสกิทาคามีคนนี้เป็นเพียงแค่โสดาบันคนนี้เป็นพรหม คนนี้เป็นเทวดานะครับ คนนี้เป็นพรหมโสดาบันพรหมสกิทาคา คนนี้เป็นเทวดาโสดาบันเห็นไหมเพราะพอโสดาบันก็ไม่ได้เป็นพรหมทุกองค์นะนะครับ เป็นเทวดาโดยมาก นางวิสาขาก็พระโสดาบันแต่เป็นเทวดาอยู่ชั้นนิมมาน พระเจ้าพิมพิสารพระโสดาบันนะครับภพภูมินี้ท่านเป็นอสูร ไปอยู่ภพภูมิอสูรกับเพื่อนท่านท่านรักอย่างนั้นท่านชอบอัธยาศัยท่านไปอย่างนั้นนะครับ เนี่ยพระโสดาบันก็ยังได้ไปเกิดเป็นอสูรนะพระเจ้าพิมพิสารนี่แหละ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ พอเข้าใจได้ไหมเราต้องสูงกว่าเขาเราถึงจะมองคนที่ต่ำกว่าเห็น หรือบางทีเราต่ำกว่าเราหงายมองขึ้นไปเราก็เห็นคนสูงแสงเขามากกว่าเราแต่เราก็บอกระดับบอกขั้นของเขาไม่ได้นั่นเอง ความแยก การที่เราจะสามารถแยกได้ว่าคนนี้เป็น เป็น พระเทวดาเป็นพรหมนะครับเป็นพระริยะชั้นไหนเนี่ย เราจะต้องมีฐานของคุณธรรมที่ใกล้เคียงกับท่าน และถ้าเรามีฐานคุณธรรมชั้นลึกไม่ใกล้เคียงกับท่านเราจะต้องมีฐานแห่งสมาบัติที่ใกล้เคียงกับท่าน เราต้องได้สมาบัติตั้งแต่เคยทำฌานสี่ขึ้นไปถึงแปดได้เนี่ย นะครับ จะมีฐานแห่งปัญญาที่อาจารย์พูดในคลิปแรกนั่นนะว่ารู้ลางๆสำนึกรู้รู้ชัดไปจนกระทั่งญาณอย่างรู้อันนี้ไม่ค่อยเริ่มไม่ค่อยจะผิดแล้วนะครับ เริ่มไม่ผิดแล้ว นะ มันได้จริงๆเหรอครับอาจารย์จริงนะครับ และในส่วนของพระพุทธเจ้าเนี่ย จะยากที่สุดเลยนะครับยากหน่อย แต่แต่ก็ไม่ยากจะเป็นง่ายก็เป็นง่ายเหมือนกันเพราะว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยมีความบริสุทธิ์เท่ากับพระอรหันต์นะแต่ว่าบารมีท่านใหญ่มาก ท่านสร้างมานานจึงมีความอลังการมากเวลาการปรากฏตัวของท่าน เราจะรู้สึกว่าไม่เหมือนกับคนอื่นไม่เหมือนหลวงปู่หลวงอะไรเลยที่เราเคยสัมผัสมาก่อน จะอลังมากอลังจนกระทั่งว่าไม่ไม่ไปไม่ได้ที่มารหรือว่า ผู้ปีปีศาจชั้นต่ำจะสามารถที่จะ ทำให้ได้เท่านี้ได้ มีความอลัง ของ ของพุทธะเนี่ยคือจะมีความบริสุทธิ์บวกความอลังแต่ถ้าพระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์จะมีแต่ความอลัง อลังการด้วยบารมีที่สร้างมาในสิบทัศน์นี้มามานานนะครับ และความบริสุทธิ์ก็จะพัฒนาไปตามส่วนของจิตใจของท่าน ถ้าท่านเป็นผู้มีพรหมวิหารโดยมากก็จะคล้ายๆพรหมเลยนะครับ ถ้าท่านเป็นผู้ทำฌานสมาบัติได้เน้นอยู่ในอุเบกขาในอะไรพระโพธิสัตว์ในชาติที่ทำ ทำสมาธินะครับรักษาศีลและทำสมาธิเนี่ยท่านก็จะมีความนิ่งๆนะแต่จะมีความอลังอยู่รอบๆตัว ท่านจะเป็นผู้มีบริวารมาก <coughs> เสด็จไปไหนพระพุทธเจ้าเสด็จไปไหนนะสาวกห้าร้อยแม้มันพระนิพพานเนี่ยมานะครับ มาเยี่ยมหลวงปู่มั่นวันที่หลวงปู่มั่นบรรลุธรรมเนี่ยก็ยังมาพร้อมพระสาวกตั้งมากมาย <coughs> พอเข้าใจได้ไหม ตลอดชีวิตในการบำเพ็ญของหลวงปู่มั่น ได้พบพระพุทธเจ้าครั้งแรก ก็คือวันที่ท่านหลุดพ้นที่เชียงใหม่ ในวัยจะอายุเจ็ดสิบนะครับ พระพุทธเจ้าถึงเสด็จมามามาเยี่ยม พร้อมพระสาวกเต็มท้องฟ้าเลย เนี่ยต้องมีความบริสุทธิ์แล้วเสมอพระพุทธเจ้าท่านถึงได้เห็นท่าน ที่เป็นบุคลาธิฐานที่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 เป็นมาจากพระนิพพานถึงได้เห็น อันนี้มีไหมในกรณีที่ยังไม่บริสุทธิ์เลยแต่ได้เห็นท่านมีเหมือนกัน นะครับมีเหมือนกัน อันนี้ในวงเล็บไม่ใช่ในครั้งพุทธกาลที่ท่านยังมีพระชนชีพอยู่นะและเราเป็นมนุษย์นะอันนี้คือหมายถึงการที่ติดต่อกับท่าน และที่ท่านอยู่ข้างบน นะครับอยู่ที่พระนิพพานเนี่ย ถามว่ามีไหมมีเหมือนกันขึ้นอยู่กับคนคนนั้นมีความผูกพันมีความเกี่ยวข้อง กับพระองค์ท่านมากน้อยเพียงขนาดไหนที่ท่านอยากจะมาโปรด และมีความสามารถทางจิตที่ดีพอนะครับที่จะเข้าไปเห็นได้ไหมอย่างสายของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยเขามีวิชามโนยิทธิ ท่านก็บอกไว้เลยว่าตั้งแต่พระโสดาจิตจิตของมนุษย์ที่เป็นพระโสดานั้นจะเหยียบพระนิพพานได้ คือจะสามารถเข้าไปที่ปากประตูพระนิพพานได้ ต่ำกว่านั้นก็ขึ้นไปเห็นไม่ได้นะครับ แต่ถึงขั้นว่ามาพูดมาคุยกันกับเราเนี่ย ผมก็ต้องบอกว่า ส่วนใหญ่ก็เท่าที่ผมศึกษามาเนี่ย คือ มีภูมิจิตเป็นพระอรหันต์แล้ว กับสองในกรณีพิเศษมีอยู่กรณีหนึ่งคือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงพ่อฤาษีลิงดำในวัยหนุ่ม ในวัยหนุ่มหลังจากสิ้นหลวงพ่อปานสิ้นหลวงพ่อโหน่งสิ้นครูบาอาจารย์ของท่านไปหมดแล้วท่านเคว้ง ท่านยังไม่ได้อะไรนะได้แค่สมาบัติแปดพระโสดาก็ยังไม่ใช่พระสกิทาคาไม่ไม่ใช่ และท่านก็บำเพ็ญอยู่คนเดียวโดยไม่มีพ่อไม่มีแม่แล้วไม่มีครูบาอาจารย์แล้ว ท่านก็เลยคิดเหนื่อย คิดเหนื่อยว่าเราเคยสร้างปรารถนาการเป็นพระพุทธเจ้ามานาน เราบัดนี้เรา เห็นว่าโอกาสในการเป็นของเรามันไกลเหลือเกิน ยังยังไม่ถูกทำนาย เราขอลาดีกว่าจะเป็นพระสาวกเอาพระนิพพานจะได้ไปอยู่กับพระพุทธเจ้าเพราะท่านมีความดำริแค่นั้นนะ พระพุทธเจ้าก็ปรากฏขึ้นในนิมิตในสมาธิของท่านและก็สอนธรรมะท่านว่า ท่านเนี่ยเคยสร้างพุทธภูมิมายาวนาน ดังนั้นการจะหักลงใครจะสอนท่านเนี่ยก็สอนไม่ได้หรอกเว้นแต่เราซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าที่จะสอนได้ เราเท่านั้นที่จะสอนเธอได้ แล้วก็ท่านก็แนะนำกรรมฐานที่เหมาะกับหลวงพ่อฤาษี และก็บอกว่าหากเธอตั้งใจทำจริงจัง ในกรรมฐานที่แนะให้เนี่ย ภายในปีนี้เธอจะได้บรรลุมรรคผลตั้งแต่พระโสดาขึ้นไปจนกระทั่งพระอรหันต์ เสร็จในปีเดียว อันนั้นปี สองพันสี่ร้อยหก นะครับ ก็คือ ท่านอายุประมาณ สี่สิบหก ปีเนี่ย นะ สองพันสี่ร้อยหก ท่านก็บรรลุพระอรหันต์ นั้นท่านได้พบพระพุทธเจ้าที่มาบอกท่านนะครับก่อนหน้าท่านจะบรรลุพระอรหันต์หนึ่งปี อันนั้นคือท่านก็ยังไม่ใช่พระอริยบุคคลชั้นสูงใดๆแต่ท่านก็ได้พบพระพุทธเจ้าด้วยกรรมที่เกี่ยวข้องกัน และ ด้วยอะไร ด้วยฌานสมาบัติแปดที่ท่านทำได้ เนี่ยในกรณีนี้ก็มีเหมือนกันและท่านก็รู้แน่ชัดว่าเป็นพระพุทธเจ้า รู้แน่ชัดยังไงอาจจะไปเข้ากรณีที่อาจารย์ยกให้โอฟังว่า มีความสว่างมากกว่าเราและอลังกว่าที่เราเคยเห็นมาอลังการกว่าที่เราเคยเห็นมา พ่อหลวงพ่อฤาษีเนี่ยท่านเห็นผีเห็นเทวดาเนี่ยมาตั้งแต่ท่านเป็นเด็กเลย เห็นพญายมมาตั้งแต่ท่านเป็นเด็กเลยเด็กประถมเลย แล้วก็ได้สื่อสารกับท้าวเวสสุวรรณได้สื่อสารกับพรหมตอนท่านบวชพรรษาแรกก็สื่อสารกับท้าวจาตุงทั้งสี่ได้แล้วมีทิพยจักขุสื่อสารกับพรหมได้แล้ว อันนั้นท่านเห็นมาหมดทุกภูมิแล้ว มีอยู่อย่างเดียวที่ท่านยังไม่เห็นก็คือพระพุทธเจ้าตรงๆในสื่อสารด้วยท่านก็เลย แน่ใจมากเพราะว่าท่านผ่านประสบการณ์อันอื่นๆมาแล้วไม่มีใครอลังเท่านี้ไง ในกรณีนี้ก็ได้โอ้ กับพอสองพอท่านเป็นพระอรหันต์แล้วนะครับ ท่านก็มาสร้างวัดท่าสูงนานเลยนะนานอีกหลายสิบปีเลยถึงได้มา ได้มามีนิมิต ว่าตัวเองไปพระนิพพานและได้พบพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นเสด็จมาแล้วก็มาบอกกับท่านว่ามีพุทธเจ้าทั้งหมดยกมือไหว้ ยกมือไหว้พุทธเจ้าพระองค์นี้ ท่านก็เลยแปลกใจว่าเอ๊ะธรรมดา พระพุทธเจ้าจะไม่ ทำการวันทาผู้ใด สงสัยเราจะฟุ้งซ่านไปแล้ว ทีนี้ท่านอาจารย์ของท่านก็เลยบอกว่า คุณไม่ได้ฟุ้งซ่าน นั่นพระพุทธเจ้าพระองค์แรกพระพุทธสิกขีทศพลญาณพระพุทธเจ้าองค์พระปฐม พระพุทธเจ้าองค์ปฐมเป็นองค์แรกพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ตามรอยท่านก็ให้เกียรติท่านยกมือไหว้ให้ความเคารพนับถือ หลวงพ่อฤาษีก็เลยได้พบพระพุทธเจ้าองค์ปฐมเป็นครั้งแรก แต่นั่นก็คือท่านเป็นพระอรหันต์แล้วท่านก็ยิ่งแน่ใจเข้าไปใหญ่ว่านั่นใช่นะครับ คือพระอรหันต์อภิญญาปฏิสัมภิทานะ ก็แน่นเข้าไปใหญ่ ดังนั้นพุทธะเนี่ยจะมีความอลังมาก ถ้าอย่างที่ยังไม่รู้ชัดไม่รู้ชัดถึง ไม่เห็นพูดคุยไม่ได้กับท่านตรงๆแบบที่หลวงพ่อฤาษีท่านทำได้หรือหลวงปู่มั่นทำได้เนี่ยนะครับ ต่ำกว่านั้นเราจะสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นอันอลังการมากพิสดารอลังการใหญ่ แล้วมั่นคงเหนือเหนือความอบอุ่นของพระสาวกหรือว่าพรหมใดๆทั้งหมดทั้งปวง หรือพวกที่เจริญพุทธานุสติพุทโธเป็นอารมณ์ หรือเจริญภาพก็กรรมการภาพพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ กลุ่มพวกนี้เนี่ยจะมีความอบอุ่นในใจมากนะครับมากพิเศษพิสดารเลยเพราะพระพุทธเจ้านั้นมีทั้งพระบารมีแล้วก็ มีทั้งความบริสุทธิ์ที่ใหญ่มาก เนี่ยนะครับเขาจะรับสัมผัสความอบอุ่นที่มหาศาลเลย นะครับ และวันที่เขาทำได้ที่เขาได้เห็น ซึ่งส่วนใหญ่ในวงเล็บนะส่วนใหญ่จะเป็นอรหันต์สายปฏิสัมภิทาสายครบอภิญญาหกครบฉลาดที่สุดนะภาษาวกประเภทที่เยี่ยมยอดที่สุด ก็จะได้สัมผัสได้เห็นอย่างที่หลวงพ่อฤาษีท่านเห็นต่ำกว่านั้นก็จะไม่เห็นนะครับ เพราะว่า ยังไม่ได้ยินว่าลูกศิษย์สายหลวงปู่มั่นนะนอกจาก ที่ที่ได้คุยกับพระพุทธเจ้าตรงๆได้ยินมาเนี่ยได้อ่านมาเนี่ย ก็เห็นแค่หลวงปู่มั่นองค์เดียวเท่านั้น นะ ประมาณนั้นนะครับ มันทำได้ข้อนี้เราสามารถแยกได้ ถ้าคุณไม่เชื่อลองถอยลงมาต่ำต่ำลงมาอีกนะครับ คุณเดินเข้าไปในป่า คุณเดินเข้าไปในป่านะ ในป่าใหญ่ คุณจะเห็น แมวคุณรู้สึกกับแมวยังไงเฉยๆใช่ไหม จากแมวคุณก็จะเห็นนะครับ เสือดาว เสือดาวที่ ใหญ่ขึ้นมากว่าแมวหน่อยคุณก็รู้สึก กลัวเนาะเออมันก็อลังอลังต่างกันใช่ไหมจากแมวมาเสือดาว ทีนี้คุณเดินเข้าไปหน่อย เดินออกมาอีกสิงโตราชสีห์ออกมาใหญ่กว่าเสือดาวใช่ไหมเสือดาวมันก็เล็กๆใช่ไหม พอสิงโตมาอลังกว่าเสือดาวเข้าใจยัง พอเสร็จ สิงโตคำรามว้าวนะครับ สุดท้ายพญาช้างสารพญาช้างชัดทันเดินออกมาใหญ่มากเท่าสูงเท่าต้นไม้ มันก็จะอลังขึ้นไปอีกนั่นแหละความรู้สึกต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งมีทั้งความบริสุทธิ์และความมีบารมี มีความอลังอย่างนั้นนะครับ มีแสงสว่างมากดุจพระอาทิตย์ พระอรหันต์จะเท่ากับพระอรหันต์ปฏิญญาจะเท่ากับดวงจันทร์หรือว่าดวงดาวฤกษ์ แต่พระอาทิตย์สว่างขึ้นมาเมื่อไหร่ก็กลบทั้งหมดนั่นแหละ ความอลังนั่นแหละนะครับ มันเกิดขึ้นเพราะเราสัมผัสถึงสิ่งที่ท่านสั่งสมมายาวนาน นะนี่คือการไล่เลียงส่วนพระโพธิสัตว์ยังที่ยังบริสุทธิ์น้อย ที่ยังไม่ใช่ภูมิของพระ พระสงฆ์ที่ท่าน ที่ท่านบวชนานๆอย่างหลวงปู่หลวงพ่อที่ท่านมาถือเนกขมะเป็นเจ้าที่ถือเนกขมะนั้น พระโพธิสัตว์ที่เป็นมนุษย์อย่างรอเก้าอย่างไรเราจะสัมผัสได้ถึงความปิติเวลาเรามองท่าน ความเคารพ นะแต่ยังไม่ยังไม่เห็นถึงความความอลังความบริสุทธิ์ทั้งหมดนะครับ แต่เคารพปิติ นะครับมีความเคารพมีความปิติเห็นถึงความอลังของท่านเวลาดูมองภาพรอเก้ารอห้าเห็นไหมเห็นความอลังไหมเห็นใช่ไหมนะครับ แต่ที่เห็นความอลังด้วยความบริสุทธิ์ด้วยความสงบด้วย ความสงบอย่างมากด้วยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพระโพธิสัตว์ในครั้งที่ท่านเป็นพระนะครับ ลองมองหลวงพ่อหลวงปู่จามหลวงครูบาศรีวิชัยลองมองท่านหลวงปู่โตหลวงปู่ทวดเราสิเราจะได้รับความสงบด้วย ได้รับความอลังและความสงบด้วย แต่พระพุทธเจ้านั้นอลังมากนะครับสว่างมากสงบมาก เพราะว่าเป็นเจ้าแห่งความรู้ตื่นและเบิกบานทั้งหลาย เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้นะครับ และนี่คือคลิปที่สองที่ตอบคำถามคุณโอหวังว่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อย